ครับผมสวัสดีครับสวัสดีสุภูสุขครับผมวันนี้ก็พามาเบิ่งมันสำปะหลังครับผมมันนาไปนี่ก็ถ่ายหลายรอบครับผมคลิปก่อนๆ ก็ ช่วงที่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนมาถ่ายแล้วช่วง3 เดือนก็จำไม่ได้ครับได้มาถ่ายบ่ตอนนี้ก็อายุก็ได้ประมาณ5 เดือนกว่าแล้วครับผม เพราะปีนี้แรงจัดในช่วงคลิปก่อนผมบอกว่าแค่อายุ3 เดือนเนาะผมใช้มันแบบ เสมอเนี่ยครับเสมอนี่แล้วมองงามกับแสงมันเสมอหัว แต่มันบ่เป็นไปตามที่ขึ้นเลยครับเพราะว่าฝนไม่มาตาม ช่วงอายุของมันครับ คือแต่เก่าปีนี้ถือฝนแรงแห้งครับ ตั้งแต่ปลูกมาถือฝนครั้งแรกคือตอนเขาได้อายุ5 เดือนเต็มๆครับผม คือสู่แรงมาทั้ง5 เดือนเลย จนเป็นทั้งนี่ครับ เป็นทั้งเพลี้ยแป้ง เป็นทั้งไรแดงครับผม เป็นทั้งเพลี้ยแป้งทั้งไรแดงโอ้โหหนักเลยหนักหน่วงเลยใบจนร่วงหมดครับนี่ครับพอได้ฝนมา อันนี้ก็ได้ฝนรอบที่3ครับผมตกก็คือตกติดต่อกันเลย3-4 มื้อตก3-4 มื้อตก3เทื่อติด นี่ครับก็เลยแตกแหนงขึ้นมาใหม่ครับผมนี่ แตกแหนงขึ้นเต็มเลย ผมก็สิยานมันหัวบ่ใหญ่ก็ยอมมันแตกแหนงนะครับ อันนี้ก็ เพิ่งใส่ปุ๋ยไป วันก่อน แล้วก็เมื่อคืนก็มื้อวานถือฝนครับผมก็พอดีเลยครับเพียงแต่ปุ๋ยละลายก็ ใส่ปุ๋ยถึงช่วงพอดีเลยนี่ก็ชะลอไปอีกครับผมเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนช่วงนี้ครับผมร้านในบ้านผมเขาหยุดซื้อมันนาครับ งานเข้าเลยครับฝนก็ตกดุปะนี่ มันก็สิไปทางเขาร้านก็หยุดรับซื้อ แตกกันใหญ่ราคาก็ลงอีกครับ อันนี้ก็เลยเอาไว้ว่าเพราะมองนี่เป็นพื้นที่สูงก็เลยเสียเอาไว้ไปเรื่อยนะครับ เอาไว้อีกประมาณเผื่อเพราะว่าประมาณ2 เดือนละที่ถอนก็ถ้าเบิ่งฟ้าฝนก็ไว้เป็นได้ คันเทลีก็ต้องถอนครับผม ตอนนี้ก็กำลังขึ้นครับผมนี่กำลังแทงยอดขึ้น กำลังแทงยอดขึ้นครับ กำลังแทงยอดขึ้นง่ายเลย ไอ้2 ปี 2 ปี 3 ปีนับกับ3 ปีนี่แหละครับ2 ปีก่อน ปลูกสุดยอดเลยครับ ก็แปลงนี้ก็จะถอนช่วงประมาณ ต้นมิถุนา ปลูก ปลายธันวาคือต้นมกราครับมันก็สิอยู่มันอายุ6 เดือนตอนอายุ6 เดือน ผลผลิตนี่สุดยอดเลยครับผม แบบเทียบเท่ามันปีเลยครับ ไร่หนึ่งอยู่มัน4-5 ตันครับผม ไร่หนึ่งที่ผมเฮ็ดได้เนาะสำหรับแปลงนี้ แต่มีปีที่แล้วกับปีนี้ครับ แย่ที่สุดเลย ปีที่แล้วก็ แรงคือกัน แต่ปีที่แล้วผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าปีที่แล้วมันก็ลงไรแดงคือปีนี้ครับฝนมาแต่ปีที่แล้วฝนมันตกมันตกปุ๊บมันตกมันถ่วมมันเน่าเลยผมก็เลยถอนก็เอาไว้บ่ได้น้ำแหลงมันก็บ่มีประโยชน์เพราะว่ามันแตกจังซี่แหละครับ หัวมันก็บ่ใหญ่ปีนี้ก็เลยลองสูเบิ่งใหม่ ก็สิปล่อยไว้ยาวเลย ที่ลองเบิ่งว่าให้ต้นมันงามๆนี่นี่มันแทงยอดสิครับผมคิดว่าฝนแบบนี้ฤดูกาลนี้ช่วงเดือนช่วงนี้ก็คือฝนมันมาบ่อย ก็คือมันสีสามารถช่วงมันนี่จะขยายหัวได้เร็วครับผม ก็คือมันหน้าที่เขาปลูกช่วงแรงมาถึงฝนนี่อายุแค่6 เดือนนี่หัวสีเท่ากับมันปีที่เราปลูกประมาณ8 เดือนถึง9 เดือนครับ แต่เราปลูกช่วงเดือนพฤษภาไปถอนช่วง ธันวามกราหัวบ่ใหญ่ครับเพราะว่า ฝนช่วงอายุ3เดือนนี่ มันต้องการน้ำมันต้องการความชื้นสูง เพื่อที่จะ ทำการเร่งหัว เร่งหัวเร่งยอดครับ แต่คันพวกมันที่ปลูกไปถึง3เดือนปุ๊บแล้วมันแล้งทีนี้อยู่เลยครับ หัวบ่ใหญ่ ดินกันแน่นพอถึงฝนแล้วไปถึงแรงช่วงนี้มันถึงแรงแล้วถึงฝนปุ๊บดินมันก็ จะร่วนซุยแล้วก็จะฟูครับพอเป็นดินว่าได้ไส้เหนียวนะครับ มันก็สิขยายตัวช่วงนี้แหละครับ สุดยอดเลยนี่ครับ ผมว่าประมาณ2เดือนที่ถ่วมหัวรีบครับ นี่ยอดแตกไงครับ
กลเบิ่งจักต้นหนึ่ง
เดี๋ยวให้เบิ้งต้นนี้แหละ มี3ลูก นี่ครับเบิ้งใบมันโลนนะผมนี่ โลนนี่บ่แม่นระเบิดหัวนะครับ มันโลนโลนตัวนี้คือโลนเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองให้อยู่รอดตอนหน้าแล้ง แต่มันแปลงนี่แปลกนะครับ ปกตินี่คันแบบนี้นี่ มันจะมีหากฝอยออกมาเต็มเลยครับตัวนี้กำลังออกครับหากฝอยกำลังหากิน ผมคิดว่าปุ๋ยที่ผมใช้ไปก็น่าสิได้กินอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหัว พอได้ครับ นี่ครับหัว นี่คือมัน5 เดือนกว่านะครับ หัวเพิ่งได้ขนาดนี้ครับ คนหนึ่งเขาถอนแล้วบางเจ้าก็หัวใหญ่บางเจ้าก็หัวซ้ำนี่ครับถอน ของเขาที่เขาอาจจะตำแล้วมั้งครับโดยจะได้บ่หูหรือเขา
ปีนี้มันเป็นหยังวะคือเป็นแผลแบบนี้
โง่กันขนาดมันเป็นแผลคือแบบคนมาไอ้ขวดเบิ่งดุ แต่ทางที่บ่ทันได้เฮ็ดหยังมันเลย อีกประมาณ2 เดือนผมคิดว่าน่าสิได้อยู่ซ้ำแขนอยู่คิดว่านะครับ ตัวเจ้าของหรือเปล่าผม เพราะว่าดินนี่ก็มันก็บ่ไหวนะครับเพราะว่ามัน ปลูกมาก็หลายปีบ่มาแค่ปลูก2 3 3 4รอบ
แต่มันบ่ได้บำรุงด้วยอินทรีย์ไงใช้แต่เคมี
ตอนนี้ก็ผมได้มาเฮ็ดเองแล้วครับก็คือสิได้แบบบำรุงแบบ ทางอินทรีย์เคมีนะครับก็สิบำรุงดินไปพร้อมเลย ทีนี้เพิ่งจับปีแรกครับผม ก็มันตั้งหลักบ่ทันครับผมก็เลยเอาไปก่อนเพื่อหาทุนก่อนครับ ตัวนี้ก็หัวดกครับนี่ นี่อีก2 เดือนก็คือสิได้รุ่นนี้ครับนี่ตัวนี้4 5 6ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ6หัวครับตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ10ได้อยู่ครับ10ก็ เราเบิ่งครับผมครับไปนี่เดี๋ยวตอนถอนผมสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า ช่วงนี้เนาะตอนนี้อายุ5 เดือนกว่าเนาะตอนนี้ก็พฤษภาประมาณกลางเดือน ว่าประมาณนี้ครับ กลางเดือน แล้วอีกประมาณ ก็บ่แน่ชัดว่าเดือนไหนสิได้ตอนเดี๋ยวตอนถอนเราสิมาเบิ่งตอนถอนนี่ครับว่าหัวสิไปได้ส่ำใดครับแล้วก็ต้นสิสูงส่ำใด ก็ฝากติดตามผลงานไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ